สวัสดีครับ ตามที่สัญญาไว้นะครับ ในคลิปก่อนนะครับ ว่าจะมา แนะนำเรื่อง <coughs> ต้นมะเขือนะครับ ที่มัน อายุเยอะ 8 เดือน 9 เดือนอย่างเงี้ย แล้วก็ ไม่ค่อยติดลูกละนะครับ เพี้ยลง เพี้ยจักจั่นเล่นใบแทบไม่มีอะไรเงี้ย เหนื่อยใจกับมันแล้ว จะตัดแล้วไถทิ้ง เดี๋ยวฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงจะมาแนะนำแล้วครับว่า จะทำยังไงกับมันดีนะครับ ถ้าเราทำถูกวิธีนะครับ ปรับปรุงดิน ก็คือดินที่มัน เราปลูกมะเขือเป็นระยะเวลา 8 เดือน 9 เดือนถึง 10 เดือนเนี่ย ดินมันจะแน่นนะครับ ดินมันจะเริ่มแน่นแล้ว คุณภาพดินจะเริ่มเสื่อมแล้ว เราก็ควรจะฟื้นฟูดินนะครับ ให้ดินกลับมามีสภาพที่ คุณภาพดี และโครงสร้างของดินต้องหลวมนะครับ อากาศถ่ายเทลงไปในดิน ออกซิเจนลงไปในดินได้ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวรากเขาก็จะ เดินออกใหม่นะครับ เป็นการถ่ายรากนะครับ เป็นการถ่ายราก รากฝอยก็จะเดินออกมาใหม่ และคุณภาพก็เหมือนคนเราเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าสุขภาพดีจากภายในนะครับ ใบหน้าเราก็จะ มีราศีเปล่งปลั่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันนะครับ พืชเหมือนกัน เหมือนกันกับคนเราเนี่ยนะครับ ก็คือ <coughs> สรุปก็คือ ต้นมะเขือที่อายุ 8 เดือน 9 เดือนเนี่ย เรายังสามารถที่จะแต่ง ให้เป็นต้นมะเขือสาวที่มี คุณภาพที่ดีได้อีก อย่าเพิ่งไปไถทิ้งนะครับ อย่าเพิ่งไปไถทิ้งนะ เดี๋ยวลุงจะมาใส่รายละเอียดให้ดูว่า มันทำได้อย่างไรนะครับ ที่จะออกมา ดี ได้ผลผลิตที่ดี อาจจะดีกว่าเก่าก็ได้นะครับ อาจจะดีกว่าเก่า ไป เคล็ดลับในคลิปนี้ ละเอียดแน่นอนนะครับ ตามที่สัญญานะครับ ภาษากลางบรรยายเป็นภาษากลางก็เห็นใจนะ บางท่านก็อาจจะ ไม่ค่อยถนัดเรื่องภาษาอีสานสักเท่าไหร่นะครับ ก็เห็นใจบางที ส่วนมากจะเป็นพี่น้องทางภาคใต้นะครับ จะ เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง แต่ก็พยายามทำความเข้าใจนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ยังพยายามทำความเข้าใจกับภาษานะครับ ก็คือภาษาอีสานก็เป็นภาษาประจำถิ่น ของลุงสมคิดนะครับ เป็นคนอีสานโดยกำเนิดเนาะ ก็อยากจะทำอะไรที่ เป็นเอกลักษณ์เป็น character ของเราอย่างเงี้ยนะครับก็คืออยากเป็นในแนวที่ว่าเราเป็นคนอีสานก็อยากจะใช้ภาษา ถิ่นของเราในการสื่อสารนะครับแต่ก็เห็นใจบางท่านก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าทำยังไงจะออกมาดีงามดก จบในคลิปนี้ครับไปดูกันครับผม ต้นมะเขือนะครับที่เราตัดไว้แล้วก็ไปกองนะครับกองไว้ในรอเผานะฮะ คือต้องเผาทิ้ง มันจะมีไข่แมลงอยู่ตามใบนะครับเราต้องเผาทิ้งนะเผาทำลายเลยนะครับ ทีนี้วิธีการตัดนะครับลุงจะใช้เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้าแล้วก็ใส่ใบเป็นใบบงเดือนนะครับ และใบที่ตัดนี่นะครับต้องเป็นใบที่ซื้อใหม่ๆนะครับต้องเป็นใบที่คมพอสมควรนะครับตัด ก่อนที่เราจะตัด1อาทิตย์เนี่ยเราต้องหว่านขี้ไก่ก่อนนะครับ หว่านขี้ไก่ก่อนเพื่อให้ขี้ไก่เนี่ยจะไปฟื้นฟูสภาพดินในระดับหนึ่งก่อนแล้วก็จะเป็นธาตุอาหารให้กับต้นมะเขือนะครับ ก่อนที่เราจะตัด1อาทิตย์นะครับให้หว่านขี้ไก่นะครับ พอเราตัดตอเสร็จเนี่ยนะฮะ เราก็มาไถ วิธีการไถก็คือเราต้องไถ สาดออกนะครับสาดออกจากต้นมะเขือ แล้วก็ขี้ไก่พร้อมทั้งใบมะเขือที่มันร่วงเนี่ยฮะ เราก็จะโกยโกยมาไว้ที่โคนมะเขือนะครับ โกยไว้อย่างนี้ตามภาพเลยนะครับ ร่องนี้เราไถทำไม ร่องเนี้ยจะเป็นร่องที่เราจะใส่ปุ๋ยนะครับ ก็คือต้นมะเขือมันไม่ใช่ต้นมะเขือสาวนะครับอันนี้เป็นต้นมะเขือที่แก่แล้วนะครับ ก็คือปลายรากเขาจะอยู่ไกลประมาณนะครับก็อยู่ประมาณนี้ปลายรากของมะเขือนะครับ ตรงนี้เราจะทำเป็นร่องที่เราจะใส่ปุ๋ย ก็คือใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ15หรือ16ก็ได้นะครับ โรยตามร่องอย่างนี้นะครับ โรยตามยาวเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับการ เยอะก็เยอะประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณนี้ก็คือโรยให้สุดแถวเลยสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้เราจะระเบิดดินประมาณหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ พอเราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็จะไถสาดกบนะครับเป็นการระเบิดดิน ทำให้ดินมันหลวมนะครับ หลังจากที่เราไถกบแล้วนะครับ เราต้องใช้จอบนะครับ จอบที่มาเก็บรายละเอียดอีก ก็คือหญ้าข้างในน่ะเราจะเอาดินกบอันไหนมันกบไม่ได้แล้วก็เขี่ยออกนี่ครับ เดี๋ยวไปดูนางเอกประจำช่องแล้วนะครับ จะสาธิตวิธีการเขี่ยนะครับไม่ใช่อื่นไกลแล้วครับ คุณป้าอัมพรของเรานี่เองนะครับ อันนี้ในลุคที่จะไปธุระนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ตัดภาพมาที่การทำงานนะครับ จะเขี่ยประมาณนี้นะครับ เขี่ยดินกบหญ้านะครับ คือวันนี้เราจะไม่พูดแย่แกนะครับรู้สึกว่าแก จะทำงานหนักมากวันนี้เหนื่อยนะครับ ครับอย่างนี้ครับใช้ดินเกลี่ยอย่างนี้ครับใช้ดินเกลี่ย ให้ถมหญ้าเลยนะครับบางอันเราก็ต้องเก็บรายละเอียดตามโคนนี้ก็ต้องถอนออก ประมาณนี้นะครับ คือ การที่เราทำเกษตรนี่ครับ เราต้องใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับ ลุงนะครับลุงจะเป็นคนไถเนาะ ลุงจะเป็นคนไถพอไถเสร็จแล้วเราต้องมาเก็บรายละเอียดช่วยกันนะครับ เราจะไม่มีการที่เราแบ่งหน้าที่นะครับก็คือต้องช่วยกันทุกขั้นตอนนะครับ จะช่วยกันเลยลุงเสร็จแล้วก็ต้องมาช่วยป้าอย่างนี้นะครับ ก็คือเราจะไม่มีคนงานเลยจะไม่ได้จ้างแรงงานเลยนะครับทั้งสวนก็มีอยู่2คนนี้นะครับ ก็เหมือนที่ คลิปที่นำเสนอมาหลายๆคลิปแล้วนะครับก็มีอยู่2คนป้ากับลุงเนี่ยครับทำช่วยกันเนาะ พอเก็บรายละเอียดเสร็จก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับสวยงามประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็วางระบบน้ำหยดนะครับวางระบบน้ำหยดแล้วก็ รดน้ำปกตินะครับประมาณสัก 4-5 วันก็จะแตกยอดออกมาอย่างนี้นะครับ แตกยอดออกมาประมาณนี้ พอมะเขือที่จะแตกยอดประมาณนี้เพี้ยมันจะเริ่มลงแล้วนะครับเพี้ยจะลงแล้วเราต้องฉีดยาป้องกันแมลงไว้นะครับ แล้วก็ประมาณช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่เราต้อง ปล่อยปุ๋ยมาทางเทปน้ำหยดนะครับ ก็คือมันจะแตกแขนงออกมาแบบสูงประมาณนี้นะครับ เราจะเริ่มปล่อยปุ๋ยแล้วจะเริ่มปล่อยปุ๋ยมาทางเทปน้ำหยดแล้ว เพราะว่าสังเกตดูนะครับยอดอ่อนๆเนี่ยมันจะมีดอกอ่อนๆแทงออกมาแล้ว เนี่ยครับประมาณนี้ แล้วช่วงเนี้ย ต้องบำรุงด้วยฮอร์โมนไข่แล้วครับ ต้องบำรุงด้วยฮอร์โมนไข่ นะฮะ สูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรที่เราจะไม่ ตัดแขนงทิ้งนะครับเราจะไม่มีการแต่งแขนง เกิดมา10แขนง20แขนง30แขนงเราจะเอาให้หมดเลย แต่ทุกอาทิตย์เราต้องปล่อยปุ๋ยมาทางเทปน้ำหยดนะครับสูตรเสมอเหมือนกันนะครับละลายแล้วก็ปล่อยมาทางเทปน้ำหยด ก็คือเขาจะมีต้นมะเขือเยอะ ทีนี้เขาต้องกินอิ่ม พอเขากินอิ่มนะครับทุกต้นเขาจะออกผลผลิตให้เรานะครับ อันนี้จะระเบิดรอบ2นะครับ อันนี้เราระเบิดไปรอบหนึ่งละ ทีนี้เราจะเป็นการระเบิดอีกรอบ2ต้นมะเขือประมาณนี้จะระเบิดดินอีก ก็คือ เอาให้ดินหลวมเลยทีนี้ เอาให้หลวมให้อยู่ได้นานเลยนะครับ ทีนี้สภาพดินก็จะเป็นหลวมเหมือนกับเราปลูกมะเขือใหม่ๆเลย หลังจากขั้นตอนนี้นะครับเสร็จจากขั้นตอนนี้เราจะไม่มาไถอีกแล้วนะครับจะไม่มีการไถอีกแล้ว ก็คือเรา ปรับโครงสร้างดินได้แล้วนะครับ เนี่ยครับมะเขือทุกต้นนะครับมะเขือทุกต้นที่แทงแขนงออกมาเนี่ย จะให้ผลผลิตเราทุกต้นเลย เพราะฉะนั้น การที่เราเติมธาตุอาหารให้ลงดินให้ไม่เพียงพอเนี่ยเขาจะสลัดลูกนะครับ เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงดูเยอะเป็นภาระเยอะ สูตรนี้คือต้องบำรุงให้ถึงนะครับต้องบำรุงให้ถึงปุ๋ยต้องถึง พอปุ๋ยถึงแล้วทุกต้นที่เขาเกิดมาเนี่ย จะออกลูกทุกต้นเลย ออกตั้งแต่สูงขึ้นมาจากดินประมาณ5 เซนเนี่ยคือจะมีลูกมะเขือแล้วนะครับ ทุกแขนงทุกต้นจะให้ผลผลิตเท่ากันหมดเลย สูตรนี้คือสูตรที่ลุงทดลองแล้วคือได้ผลดีที่สุดนะครับ ได้ผลดีที่สุดเลยในการแต่งสาวมะเขือนะครับ ไม่ต้องว่าแขนงมันเยอะจะไปหักทิ้งจะไปแต่งออกไม่ต้องเลย เอาไว้ให้หมดเลยนะครับ เอาไว้ให้หมดเลยมี30แขนง มันจะออกลูกทั้ง30แขนงมี20แขนงมันจะออกหมดเลย นะครับแล้วทุกข้อจะมีลูกหมดเลย ประมาณนี้นะครับ ก็คือการเกษตรนี้ไม่มีสูตรที่ลงตัวนะครับ ทุกสูตรที่ลุงมาแนะนำพี่น้องนี่คือเป็นวิธีการที่ลุงทำ ทดลองมาได้ผลแล้วถึงจะมาแนะนำนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับใบมันจะเริ่มเยอะเยอะมากแล้ว เราต้องมีการแต่งใบนะครับต้องมีการแต่งใบออก ถ้าเราไม่แต่งใบนี่คือเราจะเอาแมลงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะมีที่หลบซ่อนของพวก แมลงศัตรูพืชนี่เยอะเยอะเกินไปนะครับต้องแต่งใบออก แต่งใบให้โป่งเลยนะครับทุกต้นต้องทำอย่างนี้หมดเลย ต้นนี้ก็เริ่มแล้วนั่นเริ่มแมลงลงแล้วนะครับเนี่ย ที่ป้ากำลังแต่งอยู่นี่คือจะมีเพี้ยจักจั่นมาลงแล้ว มีเพี้ยจักจั่น อาจจะมีเพี้ยไฟบ้างนะครับยอดเริ่ม จะแข็งนะครับ พอเราทำให้โป่งอย่างนี้นะครับเราจะง่ายในการ ดูแลนะครับง่ายในการดูแลกำจัดพวกแมลงศัตรูพืชนะครับ สังเกตดูครับพี่น้องสังเกตดูนะ มันจะติดทุกแขนงทุกแขนงเลยนะครับเนี่ยสังเกตดูดีนะครับ ทุกแขนงจะมีลูกเล็กๆหมดเลยเนี่ยแล้วก็ทุกข้อเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย บำรุงให้ถึงนะครับบำรุงให้ถึงปุ๋ยให้พอเลยนะครับก็คือ โครงสร้างของดินเราดีแล้ว ปุ๋ยเราใส่ที่ปลายรากแล้วแต่เราต้องใส่ตามเทียบน้ำหยดอีกนะครับเพราะว่าบริเวณ ทุกบริเวณนี้ต้องมีปุ๋ยเข้ากิน พอเขาได้กินอิ่มนี่คือเขาออกลูกเต็มที่เลยนะครับ ก็คือหน้าที่ของเราคือต้องหมั่น ดูแลพวกแมลงที่จะมาทำลายนะครับพวกหนอน เนี่ยครับหลังจากที่เราแต่งใบออกแล้วประมาณ 2-3 วันนะครับดูมะเขือนะครับ โอเคเลยนะครับ ผลแล้วออกมาคือโอเคทุกต้นเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ ทุกต้นเป็นอย่างนี้หมดเลย เดี๋ยวลุงจะพาดูไปเรื่อยๆนะครับหลายๆต้นนะฮะที่เราแต่งใบแล้วนะครับ คือเราแต่งใบยังไม่เสร็จประมาณครึ่งนึง มันก็คืองาน มีงานหลายอย่างนะครับ แต่งเสร็จไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ต้องไปทำงานอย่างอื่นแล้วก็กลับมาทำอีก ครับเนี่ย ทุกต้นจะหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับออกมาลักษณะเดียวกันหมดเลย นะครับ คือหัวใจคือดินดีนะครับดินดีปุ๋ยพอนะครับ แล้วก็คือระบบรากเขามีธาตุอาหารครบ ออกซิเจนลงได้ ผลผลิตก็จะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง เหมือนกันหมดเลยนะครับเหมือนกันหมดเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องท่านใดที่มีต้นมะเขือที่มันแก่นะครับที่มันแก่หรือว่าเพี้ยลงหนักๆเนี่ย ที่เอาไม่ไหวแล้วนะครับ ป่านี้ก่อนที่จะตัดแต่งสาวนี่คือไม่มีใบเลยนะครับเพี้ยลงจนไม่มีใบเลย ก็คือลุงไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงเลยเพราะว่าเรามีโครงการว่าเราจะตัดแล้วก็คือปล่อยเลย สภาพก็คือโอ้โห ไม่มีใบเลยครับมีแต่กิ่งนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ทุกต้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ถ้าเราทำตามสูตรที่ลุงแนะนำนะครับผลลัพธ์ก็จะออกมา ประมาณนี้หมดเลยทั้งป่านะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์พอสมควรนะครับก็สำหรับให้พี่น้องที่จะไป ต่อยอดนะครับปรับปรุงในแปลงของตัวเองนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ